สวัสดีครับ ผมตัวแทนกลุ่มที่ 4 จะมานำเสนอบุคคลต้นแบบ บุคคลต้นแบบของกลุ่มกับผมนะครับ คือ William Henry Gates III หรือที่รู้จักกันในนามของบิลเกตนะครับ เป็นอดีตประธานบริษัทของ Microsoft นะครับ บิลเกต เจ้าพ่อวงการคอมพิวเตอร์ ผู้ก่อตั้งและผู้ถือหุ้นใหญ่ในตำแหน่งประธานคณะกรรมการบริหาร และหัวหน้าสถาปนิกซอฟต์แวร์ บริษัท Microsoft Corporation ซึ่งเขากับผู้บุกเบิกด้านคอมพิวเตอร์ ได้ร่วมกันเขียนต้นแบบของภาษา Altair Basic ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในยุคแรกๆ และบิลเกตยังถูกนิตยสาร Forbes จัดอันดับให้เขาเป็นอภิมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกหลายปีติดต่อกัน บิลเกตเกิดที่เมืองซีแอตเทิล รัฐวอชิงตัน บิดาชื่อนาย William เอส เกต จูเนียร์ ซึ่งมีอาชีพนักกฎหมาย มารดาชื่อแมรี่ แม็กเวลล์ เกต เป็นสมาชิกคณะกรรมการของเบิร์กเชอร์แฮทธาเวย์ เกตมีชื่อเต็มชื่อ William Henry Gates III ในอดีตเกตเข้าศึกษาที่โรงเรียนเลคไซด์ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมที่ดีที่สุดในเมืองซีแอตเทิลและที่นี่ทำให้เขาได้พัฒนาทักษะในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์กับเครื่องมินิคอมพิวเตอร์ของโรงเรียน บิลเกตเป็นบุคคลที่ติดอันดับหนึ่งในการจัดอันดับเศรษฐีของโลกของนิตยสารฟอร์บในปีค.ศ. 1996 และระหว่างปีค.ศ. 1998 ถึงปี 2505 ซึ่งการจัดอันดับดังกล่าวทำให้ในปีค.ศ. 2006 เขามีทรัพย์สินกว่า 46.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ยังครองตำแหน่งมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก ต่อมาทรัพย์สินของเกตเริ่มลดลงเพราะหุ้นของ Microsoft มีราคาลดลง รวมถึงเขาได้บริจาคเงินในจำนวนหลายพันล้านดอลลาร์ให้องค์กรการกุศลของเขา และแม้เขาจะมีรายได้ลดลงในปีค.ศ. 2004 เกตยังได้บริจาคเงินรวมกว่า 28,000 ล้านดอลลาร์ ให้กับองค์กรการกุศลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอีกด้วย ล่าสุดนิตยสารฟอร์บได้เผยผลการจัดอันดับมหาเศรษฐีของโลกประจำปี 2559 ปรากฏว่านายบิลเกตผู้ก่อตั้ง Microsoft บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลก ได้กลับมาเป็นอันดับหนึ่งอีกครั้ง และแม้ว่าประวัติของบิลเกตเจ้าพ่อวงการไอทีมหาเศรษฐีระดับโลกจะดูไม่หวือหวาธรรมดาแบบเรียบง่าย แต่ใครจะรู้ว่าแนวคิดและการทำงานของเขากลับทำให้ชาวโลกต่างยึดมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ต่อไปจะเป็น 15 แนวคิดของบิลเกตที่ เป็นต้นแบบให้กลุ่มของผมนะครับ 1. โลกมักจะคาดหวังกับความสำเร็จที่เกิดจากความมั่นใจ บิล เกตส์มักกล่าวว่าหากสามารถหยุดคาดหวังสิ่งที่คิดว่าสมควรได้ นั่นล่ะจะทำให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้นั่งอยู่เฉยๆ เพียงแค่รอให้ได้มันมา แต่ต้องเรียนรู้กับสถานการณ์ และหาโอกาสที่ดีสำหรับความพากเพียรของตัวเอง เพราะโลกไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะมั่นใจในตัวเองแค่ไหน แต่โลกจะคาดหวังความสำเร็จที่เกิดจากความมั่นใจของคุณมากกว่า 2. หากไม่เคยพยายาม ก็อาจจะมีความล้มเหลว ไม่มีใครแคร์ว่าคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองแค่ไหนอย่างไร แต่พวกเขาต้องการเห็นคุณประสบความสำเร็จอะไรบ้าง คุณจึงจะสามารถก้าวไปสู่จุดที่ใครๆมองเห็นได้ เริ่มต้นวันนี้เลยสิ หากไม่เคยพยายามก็อาจจะมีแต่ความล้มเหลวเท่านั้น เพราะไม่มีทางที่คุณจะทำเงินได้ปีละเกือบ 2 ล้านบาท ทันทีที่คุณเพิ่งจบมัธยม และก็อย่าหวังว่าจะได้เป็นประธานบริษัทพร้อมรถประจำตำแหน่งอีกด้วย 3. สิ่งที่สำคัญคือการระมัดระวังบทเรียนของความล้มเหลว บางทีคุณอาจจะคิดว่าช่วงเวลาเรียนอาจารย์ช่างโหดร้ายมาก บิล เกตส์บอกว่าอย่าเพิ่งคิดว่าอาจารย์ของคุณโหด รอจนกว่าจะมีเจ้านายสักคนซะก่อน แล้วจะรู้ว่าใครกันแน่ที่โหดกว่า เพราะมันอาจจะเป็น10 เท่าของที่โรงเรียนของคุณ ซึ่งเจ้านายของคุณอาจจะรอเรียกคนอื่นเข้าทำงานแทนคุณก็ได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าให้คุณกลัวหรือท้อจากการทำงาน เพียงแต่ให้เตรียมพร้อมกับการรับมือสิ่งที่ยากกว่าเท่านั้น 4. เลิกคร่ำครวญให้กับสิ่งที่ทำพลาดไปแล้ว จงเรียนรู้จากชีวิตที่ยุ่งเหยิงของคุณ และเลิกคร่ำครวญกับสิ่งที่ทำพลาดไปแล้ว และอย่าโทษพ่อแม่ที่ทำให้คุณเกิดมา ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของพวกท่าน อย่าลืมว่าพ่อแม่ไม่ได้น่าเบื่อเหมือนที่คุณรู้สึกตอนนี้ หากแต่พวกท่านต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูคุณและครอบครัวตั้งแต่คุณยังไม่เกิด ซึ่งที่ผิดพลาดไปแล้วจงเอามันมาเป็นบทเรียน 5. ทำความเคยชินกับชีวิตแห่งความจริงให้มากที่สุด ชีวิตมักไม่ยุติธรรม ให้ทำความเคยชินกับมันดีกว่า แม้บางคนอาจจะฉลาดมาก ทำงานหนักมาก แต่อาจไม่ได้เกรด A หรือเลื่อนขั้นทำงาน เพราะชีวิตไม่ได้แบ่งเป็นภาคการเรียน และไม่ได้มีช่วงซัมเมอร์ให้คุณได้ค้นหาตัวตน แต่คุณสามารถค้นหาตัวเองได้ตลอดเวลา เพราะคนเรามักจะประเมินค่าตัวเองไว้สูงในการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอีกปี 2 ปี แต่มักจะประมาทกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอีก 10 ปี จงอย่าไว้ใจในความเกียจคร้านของตัวเอง 6. ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญของความสำเร็จ หากคุณไม่สามารถทำทุกอย่างให้มันดีได้ แต่อย่างน้อยที่สุดก็ยังหมายถึงว่าคุณยังมีความอดทนที่จะทำให้มันดูดี และจงสนุกสนานให้เต็มที่กับทุกช่วงเวลาที่คุณสามารถทำได้ แม้ว่าการเรียนที่ผ่านมาจะดูน่าเบื่อและรู้สึกเหมือนโดนกดดันแค่ไหน แต่วันหนึ่งคุณจะได้รู้ว่าการเป็นเด็กนั้นมหัศจรรย์แค่ไหน เพราะต้องอดทนหลายอย่าง ซึ่งคุณควรจะเริ่มสนุกกับชีวิตตั้งแต่ตอนนี้ 7. ออกไปหาโอกาสต่างๆ แม้จะเป็นแค่การทอดเบอร์เกอร์ การทอดเบอร์เกอร์ไม่ใช่เรื่องเสียเกียรติ เพราะคุณปู่คุณย่าก็เคยทอดเบอร์เกอร์มาแล้ว ซึ่งพวกเขาเรียกมันว่าโอกาส บิลเกตบอกว่าทิ้งความเย่อหยิ่งไปให้หมด และควรออกไปหาโอกาสต่างๆ เพราะแม้แต่คนที่รวยที่สุดในโลกเขาก็ยังเคยเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์มาก่อน 8. อย่าลืมว่าโอกาสมีเพียงแค่ครั้งเดียว การรักษาหรือแก้ไขสิ่งที่ทำอยู่ หากไม่มีการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำ ก็จะเป็นอะไรที่ไม่ยั่งยืน ซึ่งในโรงเรียนของคุณ จะสอบกี่ครั้งก็ได้จนกว่าคุณจะได้คะแนนที่น่าพอใจ เพราะชีวิตจริงไม่เหมือนในโรงเรียนที่ไม่มีวันหยุดหรือปิดเทอม แต่ชีวิตจริงของคุณอาจมีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียว ซึ่งการทำอนาคตให้มั่นคง มันคือการลงทุนในผู้ยากไร้ แต่ไม่ใช่การปล่อยให้เขาหิวโหยต่อไป 9. การลดทอนความไม่เสมอภาค คือความสำเร็จสุดยอดของมนุษย์ บิลเกตเคยกล่าวว่า เขาออกจากฮาร์วาร์ดโดยไม่เคยตระหนักถึงความไม่เท่าเทียมของโลกอันโหดร้าย ซึ่งมีทั้งความเหลื่อมล้ำของสุขภาพ ทรัพย์สินเงินทอง และโอกาสที่ไม่เท่าเทียมกัน และยังสร้างความกดดันให้คนอีกหลายล้านชีวิตต้องอยู่อย่างสิ้นหวัง แต่เขากลับได้ความรู้ใหม่ๆ ซึ่งทำให้เขาได้รับพลังอันยิ่งใหญ่ จนสามารถสร้างความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ แต่ความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่การพบความก้าวหน้า หากแต่อยู่ที่การนำสิ่งที่ค้นพบไปช่วยลดช่องว่าง ความไม่เท่าเทียมกัน ซึ่งการลดทอนความไม่เสมอภาคคือความสำเร็จสูงสุดของมนุษย์นั่นเอง 10. การได้รับอะไรไปจากโลกมากๆ โลกก็คาดหวังว่าได้คืนเช่นกัน ตั้งแต่เปิดตัวไมโครโปรเซสเซอร์ บิลเกตอุทิศชีวิตให้กับการทำงาน และสนุกสนานกับการดำรงตำแหน่ง CEO พร้อมกับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายสถาปัตยกรรมโปรแกรม แต่ไม่เคยคิดเรื่องทำการกุศล เมื่อมีโอกาสเข้าพบ วอร์เรน บัฟเฟตต์ มหาเศรษฐีเจ้าของธุรกิจประกันภัยข้ามชาติ ซึ่งการสนทนายาวถึง 10 ชั่วโมง ส่งผลให้ทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนซี้กัน บัฟเฟตต์ตรึงใจบิลเกตด้วยความเป็นคนติดดิน ตลก และชอบทำการกุศล มหาเศรษฐีรุ่นพี่ผู้นี้กลายเป็นผู้จุดประกายให้เขาหันมาสนใจเรื่องการกุศลอย่างจริงจัง ทำให้เขาเข้าใจว่า ใครก็ตามที่ได้รับอะไรจากโลกไปมาก โลกก็คาดหวังว่าเราควรจะให้คืนกลับไปในอัตราที่ไม่มากไม่น้อยไปกว่ากัน 11 เพราะทุกชีวิตมีคุณค่าเท่ากัน บิล เกตส์เคยเดินทางไปพูดคุยกับนักศึกษาทั่วสหรัฐ เพื่อเป็นการสร้างความกระตือรือร้นให้กับคนรุ่นใหม่ ใช้พลังในทางสร้างสรรค์ เพื่อแก้ปัญหาของโลก ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง เป็นการทำเพื่อคนอื่น และอยากให้ผู้อื่นพูดถึงปัญหาความยากจน โรคร้าย และภาวะโลกร้อน โดยจะปลูกฝังเรื่องเหล่านี้ให้เข้าไปอยู่ในสายเลือดตั้งแต่ยังเด็ก และเพื่อเป็นการยึดแนวทางของการทำมูลนิธิ แอนดรูว์ คาร์เนกี และจอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ ทำให้เขาได้สร้างมูลนิธิ บิลและเมลินดาเกตส์ จากแนวคิดที่ว่าเพราะทุกชีวิตมีคุณค่าเท่ากัน 12 ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากความร่ำรวย มหาเศรษฐีระดับโลกอย่างบิล เกตส์แม้จะมีทรัพย์สินเงินทองเป็นแสนๆล้าน แต่กลับค้นพบว่าการเก็บความสำเร็จและความร่ำรวยไว้กับตัวเอง กลับไม่ได้นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง หากแต่การแบ่งปันให้ผู้อื่นต่างหากล่ะที่เป็นคำตอบ จงปรับชีวิตของคุณแล้วจงเปลี่ยนแปลงมัน เพราะไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบ จะต้องเรียนรู้ในการปรับตัวให้เข้ากับชีวิต ว่าจะทำอย่างไรชีวิตจะดำเนินไปสู่ความสำเร็จ คุณจะต้องจัดการและลงมือทำด้วยชีวิตของคุณเอง ซึ่งความสำเร็จคือสภาวะชีวิตที่สูงสุดและสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและทัศนคติให้ดีได้ 13 พึ่งคนอื่นเท่าใด คุณก็จะสูญเสียความเป็นตัวเอง ควรลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เพราะในโลกนี้มีสิ่งที่คุณจะต้องทำด้วยตัวเอง หากคุณยังพึ่งพาคนอื่น เท่าใดคุณจะสูญเสียความเป็นตัวของคุณเอง ทำในสิ่งที่คุณคาดว่าจะทำเมื่อคุณจะปกป้องการพึ่งพาคนอื่น ความสำเร็จก็จะเป็นของคุณ โลกที่แท้จริงของคุณคือการออกไปทำงานให้เกิดผลงานออกมา 14 ไม่มีความเจ็บปวดไม่มีผลสำเร็จ ความสำเร็จไม่เคยได้มาแบบอัตโนมัติ คุณจำเป็นต้องหาแรงแห่งความปรารถนาของคุณ เพราะไม่มีความเจ็บปวด ก็อาจจะไม่มีผลสำเร็จ ไม่พยายามคุณก็จะไม่มีทางได้เห็นสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้ข้างหน้า หากคุณไม่ใช้ความพยายามหามา อย่าคิดว่าความสำเร็จจะลอยมาจากสวรรค์ โดยปราศจากการทำงานหนักแล้ว ความสำเร็จอาจมาจากการก้าวไปทีละน้อยๆทุกวันทุกวัน เพื่อผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ 15 เรียนรู้ความผิดพลาด บิล เกตส์บอกว่าเราจำเป็นต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาด เพราะทุกคนมีโอกาสผิดพลาด ซึ่งคงไม่มีใครสมบูรณ์แบบในโลกนี้ หากคุณเคยผิดพลาดจะต้องเรียนรู้มาจากมัน เพื่อไม่ทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีก เพียงเท่านี้คุณก็สามารถปรับปรุงตนเองไปสู่ความสำเร็จที่สูงกว่าได้แล้ว และกฎทองคำของชีวิตคือ จงทำดีกับทุกคนที่ล้อมรอบคุณ ก็จะทำให้ทุกคนหันมาทำดีกับคุณ ซึ่งหากคุณต้องการความร่ำรวย จงทำให้คนอื่นรวยก่อน และคุณต้องปฏิบัติตามกฎนี้เพื่อความสำเร็จ ไม่เพียงแต่แนวคิดของบิล เกตส์จะเป็นแนวคิดที่ให้กับตัวเองแล้ว ในทุกๆนาทีของเขามีค่ามากเสมอ ซึ่งเขามักจะบอกทุกครั้ง ว่าสิ่งสำคัญของการใช้ชีวิตไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนเท่านั้น หากคุณต้องการประสบความสำเร็จให้ได้จะต้องรู้จักเปิดมุมมองของความคิดให้กว้าง และใช้เวลาให้มีประโยชน์ที่สุด ซึ่งมันไม่ใช่แค่การนอนกอดทรัพย์สินอย่างเดียว เพียงแค่นี้คุณก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นแล้ว จากแนวคิดของบิลเกตนะครับ บิลเกตเป็นบุคคลที่น่ายกย่องทั้งในด้านการใช้ชีวิตและการดำเนินธุรกิจนะครับ ซึ่งเขาก็ยังมีองค์กรการกุศลที่แบ่งปันสิ่งที่เขาได้นะครับ ให้กับสังคม ซึ่งเป็นบุคคลต้นแบบที่น่านำเอาแนวคิดแล้วก็การใช้ชีวิตของเขานะครับ ไปปรับใช้ในการเรียนแล้วก็การดำเนินชีวิตในการทำงานในอนาคตต่อไปครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ